ผ่อนค่างวดต่อเดือนเท่าไหร่คะ
ประมาณ3,900ค่ะ
วันนี้ค่ะ มีค่าใช้จ่ายในการรับรถไหมคะ
มี5 บาทค่ะ
เหมือนที่โฆษณาไหม
เหมือนค่ะ
NUMUBON
ออกรถ5 บาทค่ะ
โควิดมันร้ายค่ะช่วงนี้มีรถส่วนตัวกันดีกว่านะคะ ซื้อรถกับหนุ่มอุบลคาร์เซ็นเตอร์โปรโมชั่นพิเศษเลยค่ะ ดอกเบี้ยพิเศษ ถูกแสนถูก ผ่อนก็ถูก แถมเครดิตดี ออกรถแค่ 5 บาท ผู้ซื้อชื่อนางสาวมะลิวันได้มีการซื้อขายในส่วนของรถนิสสันมาร์ชนะคะ ปี 2017 นะคะ กับทางร้านหนุ่มอุบลคาร์เซ็นเตอร์ ในราคา 229,000 บาท มัดจำไว้ที่ 500 บาทนะคะ แล้วก็มีประกันตัว 12,891 บาทนะคะ ส่วนรถทั้งหมดนะคะ 16,891 บาท เท่ากับว่าวันนี้นะคะ ในส่วนของทางลูกค้าจ่ายรับรถที่ 5 บาท สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกล้วยค่ะ รถมือสองหนุ่มอุบลคาร์เซ็นเตอร์นะคะ ลองมาสัมภาษณ์กันดีกว่าค่ะ ว่าเจ้าของรถที่ซื้อรถกับหนุ่มอุบลคาร์เซ็นเตอร์เนี่ยเป็นใครมายังไง แล้วก็รู้สึกยังไงบ้างกับการออกรถที่หนุ่มอุบลคาร์เซ็นเตอร์นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ น้องกิฟต์ซื้อรถกับหนุ่มอุบลคาร์เซ็นเตอร์ น้องกิฟต์ชื่ออะไรทำอาชีพอะไร แล้วก็รู้สึกยังไงบ้างคะที่เดินมาซื้อรถ
ค่ะ ชื่อกิฟต์ค่ะ ทำงานเป็นผู้ช่วยอยู่โรงพยาบาลสนามค่ะตอนนี้
รู้จักหนุ่มอุบลคาร์เซ็นเตอร์จากที่ไหนคะ
รู้จักทางเพจค่ะ ทางเฟซบุ๊กค่ะ ก็เลยทักมาถามค่ะ แล้วก็เลยเข้ามาดูรถค่ะ แล้วทีนี้ก็ตกลงซื้อค่ะ
น้องกิฟต์ซื้อรถกับเรานะคะ เป็นรถนิสสันมาร์ชเนาะ
ค่ะ
ได้ดอกเบี้ยพิเศษ น้องกิฟต์พูดให้ชื่นใจน้องกิฟต์ ผ่อนค่างวดต่อเดือนเท่าไหร่คะ
ประมาณ3,900ค่ะ
แล้วสำคัญยิ่งกว่านั้น วันนี้ค่ะ มีค่าใช้จ่ายในการรับรถไหมคะ
มี5 บาทค่ะ
เหมือนที่โฆษณาไหม
เหมือนค่ะ
แล้วเราคือตอนแรกเราคิดแบบมันจะได้แบบนี้หรือเปล่า คิดยังไง
ก็คิดค่ะ
เออไง
มันก็ได้จริงๆค่ะ
ถ้าเกิดบุคลากรทางการแพทย์นะคะ ที่อยากได้รถเนี่ยน้องกิฟเชิญชวนให้หน่อยว่า มาที่ร้านหนุ่มอุบลคาร์เซ็นเตอร์เนี่ยเป็นยังไงดีไหมไอ้ที่โฆษณาตามเพจโป้งโป้งโป้งจ่าย5 บาทเนี่ยทำเรื่องยากไหม
ค่ะ เอกสารไม่ยุ่งยากค่ะ 3 วันก็ผ่านเลยค่ะ
แล้วเขาลงตรวจอะไรไหมคะ
ไม่ค่ะ
ไม่เคยเนาะ
ไม่ลงตรวจ มีแค่โทรมาถาม
คำถามที่ธนาคารโทรหาเนี่ย ส่วนมากเขาถามอะไรบ้างคะ
ถามว่าทำงานอะไรตำแหน่งอะไรเงินเดือนเท่าไหร่แล้วก็ใช้รถเองไหมค่ะ
โอ้ถามแค่นี้
ค่ะ
เป็นหนี้เลย
ค่ะ
<laughs> เมื่อกี้จองไว้นี่ราคาจองไว้500 บาท วันนี้ทางร้านก็คืนเงินจองให้500 บาทนะคะแล้วส่วนในเรื่องของตัวรถนะคะเนี่ยราคาซื้อขายทำสัญญากันจริงๆนะไม่ใช่แบบมองเมกันเนาะไม่บอกว่าราคาเท่านี้เท่านี้นี่นะเนี่ยหลักฐานการสัญญาซื้อขายจริงๆนะคะแล้วก็ราคาขายจริงๆนะคะทางร้านก็ดำเนินการทุกอย่างตามกระบวนการเป็นหนี้ไปแล้ว
ค่ะ
ซื้อกับธนาคารอะไรนะคะ
เกียรตินาคี
ธนาคารเกียรตินาคินนะคะได้ดอกเบี้ยพิเศษอีกต่างหากแล้วก็ผ่อนอยู่ทั้งหมด7 ปีเนาะ ค่ะผ่อน7 ปี 3,900 บาท คนที่รับฟังทางบ้านหรือว่าท่านที่เห็นคลิปวิดีโอนี้นะคะอยากจะบอกทุกคนนะคะว่ารถมือสองหนุ่มอุบลคาร์เซ็นเตอร์นะคะถ้าทุกท่านนะคะเครดิตดีเราให้คุณจ่าย5 บาทแต่ถ้าช่วงนี้นะคะบอกเลยบุคลากรทางการแพทย์หรือว่าท่านไหนนะคะที่เครดิตดีจริงๆเลยนะคะมาเลยค่ะน้องกล้วยให้นะคะ ให้ดอกเบี้ยพิเศษและที่สำคัญนะคะได้ประกันป.1 ไปด้วยคุ้มครองชั้น1เลยนะคะให้ไปเลยฟรีๆและวันรับรถคุณจ่ายเพียง5 บาทจริงๆค่ะยังไงนะคะอย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกดติดตามหนุ่มอุบลคาร์เซ็นเตอร์ด้วยนะคะเดี๋ยวเราจะพูดคุยกันสักพักหนึ่งแล้วเราจะว้าไปดูรถกันนะคะ
เอาทำไมมันดังแค่นี้
ลูกดัง เนาะ ยังหลับวันนี้ว่าเอาอยู่ว่ายาแหละ
เอาก็เงิน5 บาท
โอเคขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ทุกคน
ออกรถ5 บาทค่ะ
ออกรถกับNUMUBONจ่าย5 บาทจ้ารถไม่มีเครดิตก็ออกได้ค่ะ ออกรถได้จริงจ่าย5 บาทครับผม บริการดีอะค่ะแบบเป็นกันเอง
NUMUBON CARCENTER ออกรถ 5 บาท